All New Mitsubishi Triton เปลี่ยนยกเครื่อง ใหม่ยกคัน
สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinix X Life
โอ้โฮ นะชู งานแสดงรถยนต์ครั้งที่แล้วสนุกมากเลยค่ะ แล้วงานวันนี้จะพาไปที่ไหนอีกคะ
วันนี้เราจะพาไปที่ญี่ปุ่นนะครับ จะไปดูงาน
ค่ะ
Japan Mobility Show ซึ่งเรียกเป็นภาษาไทยว่ามหกรรมยานยนต์โตเกียวนะครับ แล้วก็รถที่ให้ดูเนี่ยก็จะเป็นรถ
อืม
concept car หรือว่ารถแนวคิดล้วนๆเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับ เพราะยังไม่ได้ทำขาย
อืม
แต่ว่าในอนาคตเป็นไปได้บางคันอาจจะเปลี่ยนฐานะเป็นรถผลิตเพื่อจำหน่าย
<chuckles>
แต่บางคันก็คือเก็บเข้าพิพิธภัณฑ์ไปนะครับ ก็คงต้องคุยกันยาวหน่อยนะครับ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวหาที่นั่งคุยกันครับ
ไปค่ะ
ครับสองตอนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราก็พาท่านไปชมงานแสดงรถยนต์ที่ทวีปยุโรป
ค่ะ
และก็ที่สหรัฐอเมริกา ปีนี้พามาใกล้บ้านเราเลยนะครับ คือที่ญี่ปุ่นนี่เองนะครับ
อา
เป็นงานซึ่งเดิมเนี่ยตั้งชื่อว่าโตเกียวมอเตอร์โชว์ เราก็เรียกว่ามหกรรมยานยนต์โตเกียว ตอนนี้
ค่ะ
ปีนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็น Japan Mobility Show นะแต่เราก็ยังเรียกชื่อเดิมฮะเพราะว่าชินชินปากแล้วนะครับ
Mobility ค่ะ
มหกรรมยานยนต์โตเกียว ทีนี้ที่งานนี้นะครับก็เกือบทั้งหมดนะฮะคือเป็นรถรถญี่ปุ่นเนี่ยทุกยี่ห้อแสดงที่งานนี้ รถต่างประเทศก็มีบ้างนะฮะแต่ว่าไม่เน้นมากนะครับ
อืม
แล้วก็ที่เราคัดเลือกมาให้ชมกันในวันนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นรถ concept car หรือแนวคิดคือยังไม่ใช่รถที่ทำเพื่อขายนะครับ
ค่ะ อา งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยไหมคะ
ก็เดี๋ยวเราชมกันนะครับ คันแรกคือผลงานของค่ายยักษ์ใหญ่คือ Toyota นะครับ
โตโยต้านะคะ
ก็ตั้งชื่อว่า Toyota นะครับ เอฟ ที เอส อี นะครับ เอฟ ที นี่ก็ย่อมาจาก Future Toyota ก็คือ Toyota อนาคตนั่นเองนะครับ
ค่ะ
คันนี้ก็เป็น เอฟ ที เอส อี นะครับ ก็เป็นยังเป็นรถแนวคิด concept car แต่เขาบอกว่าเป็นต้นแบบของรถตลาดหรือรถผลิตเพื่อจำหน่ายนะครับ
อืม
ซึ่งจะ
ค่ะ
ขายโดยใช้ชื่อว่า Toyota เอ็ม อาร์ ทู
อื
ก็คือในอดีตเนี่ยรถ
ม
Toyota เอ็ม อาร์ ทู เนี่ยเป็นรถสปอร์ตคูเป้ที่ดังมากเลยนะครับ แต่ว่าเลิกผลิตไปหลายปีแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็กลับมาจะทำผลิตขายใหม่นะครับ
อืม
แล้วก็แต่ผมก็เชื่อว่าพอเป็นรถ concept car จริงคงจะเป็นตอนนี้เป็นรถ concept car
ค่ะ
พอเปลี่ยนเป็น production car จริงๆ ก็คงมีอะไรเปลี่ยนไปหลายอย่างนะยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นอ่าเห็นไหมครับพวงมาลัยเมื่อกี้เนี่ยฮะเขาเรียกในภาษาอังกฤษว่า
คงไม่ใช่หน้าแบบนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
yoke steering wheel คำว่า yoke ผมกับคุณออคือเขาเรียกเป็นแอกแอกที่เทียมเกวียน
อืม
เทียมวัวควายอ่ะสมมติวัวควายสองตัวแล้วให้มันเดินด้วยกันเนี่ยนะเขาจะมีแอกคล้องมาที่คอนะครับก็พวงมาลัยแบบใหม่นะครับซึ่งซึ่งผมไม่ทราบเหมือนกันว่าใช้แล้วมันจะ
อืม ค่ะอะฮะ อ๋อ เป็นไอเดียใหม่ๆค่ะ
ถนัดมือไหมนะครับมันไม่เหมือนไม่เหมือนที่เราใช้อยู่นะครับ คันที่สองนะครับชื่อคล้ายๆกันเลย คือ
อื
Toyota เอฟ
ม
ที ขีด สาม อี
อ๋อสวยนะคะเนี่ย
นะครับ อันนี้ไม่ใช่รถเก๋งไม่ใช่รถสปอร์ตแต่เป็นรถ
ค่ะ
เอส ยู วี นะครับที่เราเรียกว่ารถกิจกรรมกลางแจ้งครับหน้าตาคล้ายกับจะเป็นของรถผลิตขายจริงแหละนะครับ
ใช่ค่ะ โอ้สวยน่าดูเลย
ก็ไม่ไม่ดูหวือหวาเท่าไหร่นะครับแล้วก็เออดูหุ่นเพรียวดีนะครับก็ก็คิดว่า
ดูน่าจะเป็นจริงนะคะ ดูน่าใกล้กับความเป็นจริง
ไม่นานไม่นานนะคงจะเป็นรถที่ที่ทำขายจริงๆเลยนะครับก็ตัวถังแต่ตัวถังค่อนข้างใหญ่นะครับคือยาวถึงสี่เมตรแปดสิบกว่าเซนนะครับ
ค่ะ อืม อื้อฮือกระจังหน้าเรียบไปเลยนะคะ
แล้วก็ ครับก็เป็นห้องโดยสารที่นั่งได้ทั้งหมดห้าคนนะครับกระจังหน้านี่บอกทันทีนะฮะ
ค่ะ เป็นไฟฟ้าใช่ค่ะ
รถไฟฟ้าแน่นอนเพราะมัน ไม่ได้เป็นกระจังหน้าสำหรับระบายอากาศเหมือนรถ
ไม่มีแบบตัวระบายอากาศ
ติดเครื่องยนต์นะครับ
ค่ะ
ก็รถพลังไฟฟ้าแต่ว่ายังไม่มีข้อมูลชัดเจนนะครับตอนนี้เขา จุดมุ่งหมายเขาเนี่ยยังไม่ได้โชว์เทคโนโลยีของระบบขับ
อืม
แต่ให้ดูหน้าตานะครับ
รูปทรงสวยงามมากค่ะ
ว่าเออเป็นไงหน้าตาอย่างนี้ ให้ผู้ชมนะครับผู้มาดูงานเลยได้แสดงความเห็น
ว่าแบบนี้ชอบไหม
แล้วก็ อ่าจะจะเปลี่ยนอย่างนั้นอย่างนี้ครับ
อาดูตลาดก่อน <chuckles>
ทดสอบความความคิดเห็นของผู้ใช้นะครับซึ่งซึ่งก็เป็นเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับงานแสดงรถยนต์ในญี่ปุ่นเนี่ยจะใช้อย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อา
จะใช้โอกาสที่มีงานเนี้ย สอบถามความคิดเห็นจากผู้ชมนะครับแล้วก็แล้วก็พอไปทำเป็น รถจริงๆก็เปลี่ยนไปบ้างอันนี้จะถือเป็นรถรถ เอส ยู วี พลังไฟฟ้าแบบที่สอง
ค่ะ
ถัดจากรถ ไอ บี อาร์ บี อาร์ อะไรนะอะไร Z ผมลืมไปนิดนึงที่ขายมีขายเป็นแบบแรกเลยนะครับก็อันนี้เป็นแบบที่สองคันนี้หน้าตาแปลกดีไหมฮะ
ค่ะ อาเป็นเป็นตู้เลยนะคะคันนี้
โตโยชื่อก็แปลกฮะ โตโยต้า ไกโยอิบาโกะ
ไกโออิบาโกโอน
ผมไม่แน่ใจผมออกเสียงถูกป่ะนะฮะถ้าอ่านตามภาษาอังกฤษก็คาโยอิบาโกะ
ค่ะ โอ้โฮ
เป็นรถ ตู้นะฮะรถตู้สำหรับใช้งานส่วนตัวก็ได้นะครับ
ค่ะ
ใช้งานประกอบธุรกิจก็ได้เพราะภายในห้องโดยสารเนี่ย
มีที่นั่งเดียวใช่ไหมคะเนี่ย <chuckles>
สามารถจะปรับอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่ายังเหมาะสำหรับการใช้ขนส่งที่เรียกกันในภาษาอังกฤษว่า last mile นะครับคือ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเรียกว่าจะเอาสินค้าเนี่ยส่งถึงประตูบ้านแล้วเนี่ยรถคันนี้เหมาะ
อา กำลังจะส่งถึงมือแล้ว อีกขั้นตอนเดียว
อ่าถึงนี้ อ่าเป็น last mile logistics อะนะครับ
อืม
ขั้นตอนสุดท้ายเลยแล้วก็เขาก็ไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับระบบขับบอกว่าแต่ว่า
ค่ะ
ขับด้วยพลังไฟฟ้าล้วนแน่ๆเลยนะครับแต่ไม่ได้บอกขนาดเท่าไหร่เพราะว่าจุดมุ่งหมายคือต้องการให้ดูเรื่องของตัวถังนะครับว่าสามารถเอาไปใช้งานอะไรได้ยังไงนะครับเนี่ยนะครับนะ
ค่ะ อา ก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่โตมาก
อ่า
แต่ก็กำลังดีนะคะ
นะนะ ก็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 เชื่อว่า
รูปทรง
คงทำขายจริงนะแต่หน้าตาคงเปลี่ยนไปเยอะนะครับเนี่ยลักษณะของรถตู้
ค่ะ อันนี้แบบทรงแบบล้ำสมัยมาก <laughs> ใช่ค่ะ
ยุคใหม่นะครับ นะแปลกดูแบบแปลกๆดีนะครับนะ แล้วก็ดูเออดูแล้วแบบน่ารักดี
เหมือนคล้ายรถแบบหุ่นยนต์หรือเปล่า
นะครับ
แบบทรงพูดไม่ถูก
แต่ ผมไม่พยายามจะหาว่าไอ้คคาโยอิบาโกเนี่ยแปลว่าอะไรก็ยังหาไม่เจอเลย
อาจจะเป็นคนสร้างหรือเปล่าอ่าคนออกแบบหรือเปล่าค่ะ
คำหมายความหมายความหมายอะไรก็ไม่ทราบนะครับ ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
ก็ถือว่าหน้าตาแปลกดีนะคะ
แล้วก็ ท่านผู้ชมครับอย่าคาดหวังว่าวันหนึ่งท่านจะได้ใช้รถผมว่าของจริงของเปลี่ยนไปเยอะเลย
<laughs> แล้วก็คันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อ้าวคราวนี้ก็มาถึงผลงานของค่ายนิสสันซึ่งมีรถ
<laughs> นิสสันนะคะ
concept car นี้นะครับแสดงที่งานนี้ห้าคันเลยนะครับ
อืม โหโหดน่าดูเลยค่ะ
คันนี้เนี่ยเรียกว่าสุดๆนะนิสสันไฮเปอร์ฟอร์สนะ
อ่า
เป็นรถสปอร์ตที่โอ้โหที่แบบ
ทรงดุมาก
หน้าตาเหมือนกับโอ้โหเหมือนกับเอารถถังกับรถสปอร์ตเนี่ยมาผสมเข้าด้วยกันเห็นไหม
โอ้โห นี่รถแบบ
จะดูบึกบึนมากเลยนะครับแล้วเดี๋ยวไม่ทราบจะได้เห็นไหมคงได้เห็นตอนที่เปิดประตูนะฮะจะเห็นว่าหวือหวามากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อ่าไหนขอชมหน่อยค่ะ
ก็เป็นรถที่พลังไฟฟ้านะครับแต่ว่ายังไม่ได้บอกว่าจะใช้ขนาดเท่าไหร่อะไรต่างๆนะครับแต่ที่เห็นนะฮะก็โอ้โหแบบ คือเรียกว่าดึงดูดสายตามากเลยนะครับต้องถือได้เลยว่าเป็น
ใช่ค่ะคือดุดุมาก
เป็น จุดเด่นที่สุดเลยในงานนี้นะครับแล้วก็รถไฟฟ้าที่ใช้มอเตอร์เนี่ยไม่ยังไม่แน่ใจแล้วว่าจะเป็นสองชุดหรือสี่ชุดนะอาจจะมีทั้งสองชุดทั้งสี่ชุด
ค่ะ อืม โอ้โหไฟท้าย
แล้วก็เป็นรถที่ขับเคลื่อน
อ่านี่ค่ะนาชูเปิดเปิดประตูแล้วค่ะอ๋อ
ทุกล้อขับเคลื่อนหน้าเห็นไหมครับประตูเห็นไหม ประตูเปิดออกมานะฮะแบบปีกนกนะครับ
อันนี้เรียกปีกนกนะคะไม่ใช่ปีกผีเสื้อ
นะครับ <laughs> โชว์โชว์แล้วโอ้โหแบบมันน่าน่า
<laughs> อาจจะเป็นปีกค้างคาวก็ได้นะคะคันนี้
ดึงดูดสายตามากเลยนะครับ นะครับแต่ว่า
<laughs> โอ้โห
เป็นอีกคันหนึ่ง
โอ้โหไฟ
ที่ผมบอกได้เลยครับว่า ไม่ต้องรอครับไม่ต้องเก็บตังค์คอยซื้อด้วยนะครับเพราะเพราะว่าคงไม่มีขาย
เพราะว่า ไม่มีขาย
หรือถ้ามีขายจริงก็คงเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับอาจจะจำไม่ได้ซะด้วยซ้ำไป
<laughs> ใช่ค่ะ คงไม่เหลือเขาเดิมเลยนะคะ
นะครับกระทะล้อนี่นะครับก็เขาพยายามลดน้ำหนักนะฮะแม้แต่กระทะล้อเนี่ยยังใช้คาร์บอนไฟเบอร์ซึ่ง
อืมเบานะคะ
ซึ่งแข็งแรงแต่ว่าเบากว่า
ใช่ค่ะ
อลูมิเนียมนะครับ
โอ้โห
นะดูดู
ทำมาให้เราดูเฉยๆใช่ไหมคะ
นะฮะ ให้ให้ดูว่าเนี่ยเขาจะออกแบบมาอย่างเงี้ยแต่แต่ของจริงจะเป็นไงนี่ว่ากันอีกทีนะฮะ
โอ้โหโหดมาก ค่ะโอ้โห คันนี้
คันนี้เหมือนกันนะจุดเด่นที่ดูตาอะไรครับเห็นไหมครับล้อรูปสามเหลี่ยม
เป็นรูปสามเหลี่ยมอื
นะ <laughs> ครับจอดเห็นแต่ไกลเลยฮะรูปสามเหลี่ยมนิสสันไฮเปอร์พังค์นะ
ม ค่ะ อ่า
ก็เนี่ยฮะจุดเด่นเลยนะครับ นิสสันแล้วก็เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับก็เป็นเป็นรถแนวคิดนะครับซึ่งจะเป็นต้นแบบ
สามเหลี่ยมเป็นไฟออกมานะคะ โอ้โห ดูไฟท้ายค่ะ เอาสามเหลี่ยมมาแบบสลับ
อ่าแล้วก็ตัวถังเนี่ยเขาเล่นเอารูปเหลี่ยมต่างๆมาเห็นไหมสามเหลี่ยมก็มีสี่เหลี่ยมนะมามาต่อต่อกัน
ทบทับทบทับกันอืม โอ้โหทรงแปลกมาก โอ้โห
คือคือเน้นเน้นรูปรูปเหลี่ยมแล้วก็ประตูก็เปิดเปิด
อันนี้ก็แบบ เปิดแบบปีกอ่ะปีกนกเหมือนกันนะคะโอ้โหด้านใน
ปีกนกเหมือนกันนะครับแล้วดูทีฮะห้องโดยสาร โอ้โหดูแล้ว
โอ้โห
ดูแล้วน่าน่าน่านั่งจริงเลยนะฮะเพราะดูแล้วดูสวยใช่ไหมครับ
น่านั่งจริงค่ะ เหมือนเรานั่งอยู่ในพรมแดง
ครับแล้วดูดูพวงมาลัยฮะไม่ไม่ครบรอบนะฮะพวงมาลัยเหมือนกับเป็น
โอ้โห ครึ่งหนึ่ง
คล้ายๆแอกอย่างที่ว่าเหมือนกันคล้ายๆแอกเหมือนกัน
โอ้โห
แล้วก็
คันนี้สวยจริงๆค่ะ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าเราไปจับขับจริงๆแล้วมันมีไม่ครบรอบนี่เวลาหมุนเนี่ยเอ้ยเราจะรู้สึกยังไงนะครับ
เบาะนั่งนี่เป็นลักษณะเหมือนกรงเล็บเลยนะคะอ่า
เออนะมีมีลวดลายการออกแบบเยอะมากเลยนะครับ
โอ้โหดีไซน์ดีมาก
เนี่ยฮะอันนี้เขาให้ดูดูการออกแบบในส่วนตัวถังนะก็บอกแต่เพียงว่า
อือหือ
รถไฟฟ้าล้วนๆแน่นอนแต่
คันนี้มีลูกเล่นเยอะมาก
ไม่ให้รายละเอียดเลยฮะว่าเป็นยังไงมอเตอร์ขนาดเท่าไหร่
ค่ะ โอ้โห โอ้โหดูไฟ
วิ่งไกลเท่าไหร่อะไรนะเนี่ย
อือหื
โอ้โห
แบบ
สวยฮะสวย
ใช่ค่ะคือเกินจินตนาการมากเลย
โดยรวมสวยแล้วแบบสะดุดตาฮะคือคือจะพูดว่าสวยก็ไม่เชิงแต่ว่ามันสะดุดตามากเลย
ใช่ค่ะ
เพราะมันจะมีจุดต่างๆแม้แค่ตัวถังว่าเอารูปเหลี่ยมๆเนี่ยมาต่อๆเข้าใช่ไหม
ใช่มาทำเป็นตัวถังก็แบบโอ้โห
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยมาต่อๆกันนะฮะ
ดูแบบมีมีมิติมาก
อ่า คันนี้ก็
นิสสันเหมือนกันนะคะ
ของนิสสันกัน นิสสัน Hyper Tourer อันนี้
ค่ะ
บอกได้เลยว่าเป็นแนวคิดทางด้านเกี่ยวกับรถรถตู้ที่เราคุ้นๆกันนะฮะก็ญี่ปุ่นนี่มีรถอย่างเงี้ยแทบทุกยี่ห้อมีอย่างของนิสสัน
ค่ะ โอ้โห
ก็ก็มีขายอยู่แล้วตอนนี้แต่ว่าไม่ได้ชื่ออันนี้นะฮะอันนี้ชื่อนิสสัน
ค่ะ
Hyper Tourer นะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ได้มีอะไรมากรายละเอียดนะครับเพียงแต่บอกว่า
ก็คือทรงเหลี่ยม
มีระบบที่ว่าขับวิ่งด้วยตัวตัวเองฮะ
ๆอ๋อ ขับได้ตัวตัวเอง
คือคนขับไม่ต้องจับพวงมาลัยแล้วรถจะวิ่งด้วยเองนะครับแต่ว่าอพอเป็นรถจริงๆทำขายจริงๆนะก็อาจจะมีไม่ถึงขนาดว่าไม่ต้องจับมือเลยนะฮะนะแล้วดูฮะประตูฮะ
เขา อาจจะมีใช่ค่ะ โอ้โห
นะเปิดแล้วดูนะเปิดแยกออกจากกันนะฮะแล้วไม่มีเสากลางเห็นไหมครับการเข้าเนี่ยสะดวกมากเลย
ประตู โอ้โห เปิดแบบสองข้างเลยอุ้ย อุ้ยเหมือนเข้าบ้านเลยค่ะนะชู
ฮะแต่ส่วนหลังคาเนี่ยเขาต้องทำแข็งแรงมากเลยเพราะไม่มีเสาค้ำยันเลยนะครับและดูแล้ว
อืม อันนี้ที่แบบชงชาใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะ
ห้องโดยสารเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนเหมือนนั่งในในเล้านะเคยเข้าเล้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะโอ้โหสวยมาก
ผมก็ไม่เคยเข้ามาแล้วแต่ได้ยินแต่ว่าเล้าเล้าเนี่ยว่า
อันเหรอไม่เคยเข้าเหรอคะ
นั่งสบายกันไม่เคยเข้าเลยครับเนี่ยสบายขนาดไหนฮะ
<laughs> อืม
คือเก้าอี้นะฮะหันหน้ามานั่งคุยกันได้นะฮะแถวหน้ากับแถวหลังหันหน้าเข้าหากัน
เหมือนเอาไว้แบบ ขับเคลื่อนไปด้วยพร้อมการประชุมสัมมนาเล็ก
คือไม่คือไม่ต้องขับไงรถวิ่งได้เองเพราะฉะนั้นสามารถหันหน้ามานั่งคุยกันได้แต่ว่าชนเมื่อไหร่ก็รู้เมื่อนั้นนะครับ
ๆค่ะ อ่า
<laughs> ครับก็ก็รถอย่างนี้นะฮะหน้าตาอาจจะไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่ากลไกอย่างที่เห็นอย่าง
<laughs> โอ้ ค่ะ อืม
การหันเก้าอี้ให้หันเข้าหากันเนี่ยมีแน่ในอนาคตนะครับเนื่องจากรถสามารถวิ่งได้เองอย่างที่ว่านะครับไม่ต้องคนขับไม่ต้องหันหน้าไปมองถนนเพราะฉะนั้นก็สามารถหันมาคุยกันเมาส์กันได้เต็มที่เลยนะครับ
ค่ะ ใช่เพราะเดี๋ยวรถเขาจะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยให้เราเอง
ต่อไปนะครับเป็นผลงานของค่าย Lexus นะครับซึ่งมีให้ชมสองคันคันแรกคือ
ค่ะ
Lexus แอล เอฟ นะครับแล้วก็ เอฟ ซี นะครับ แอล เอฟก็คือ
ค่ะ
Lexus Future เหมือนกับ เอฟ ที เมื่อกี้คือ Future Toyota นะครับก็คือเครือเดียวกันเนี่ยนะครับ
อนาคตค่ะ
Lexus คันนี้ก็เป็นต้นแบบของรถซีดานคือรถเก๋งระดับหรูสุดเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรที่มากมายที่ว่าโอกาสที่จะเป็นจริงเนี่ยค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าโดยโดยรวมเนี่ยน่าสนใจมากเลยโดยเฉพาะในห้องโดยสารเห็นไหมฮะพวงมาลัยแบบรูปสี่เหลี่ยมแบบที่แบบแอกวัวเหมือนกันนะยกเขาเรียกยก
อือหือ ค่ะ
steering wheel นะครับ
แนวคิดการออกแบบค่อนข้างที่จะมีความคล้ายคลึงกันนะคะอ่า
นี่เนี่ยของของ Lexus นะครับซึ่ง
ก็มีความเท่
ซึ่งก็เป็นยอดผู้ผลิตรถหรูของ
ค่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยเขาก็ยืนยันว่า ทำขาย แต่แต่ไม่บอกว่า
อืม จะเป็นลักษณะประมาณไหนค่ะ
เปลี่ยนไปแค่ไหนนะ อีกคันหนึ่งคล้ายๆกันนะครับแต่คันนี้เป็น
Lexus
เอส ยู วีหรือรถกิจกรรมกลางแจ้งคือ
ค่ะ
แอล เอฟ
อืม โอ้โฮสวยนะคะเนี่ย
แซดแอลฮะอันนี้เห็นไหม
โอ้โฮ ทรงดีมากเลยค่ะ
รูปทรงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยรถเนี่ยรถ
โอ้
เอส ยู วี นะเนี่ย
อุ๊ย สวยมากเลยค่ะน้าชู
ใครจะเชื่อนะดูแล้วเหมือนรถเก๋งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเหมือนรถเก๋งเลยค่ะ
ฮะ
โอ้โฮสวยมาก
แล้วดูส่วนท้ายนะส่วนท้าย
โอ้โฮ ไฟท้าย
ดูเห็นไหมฮะเจ๋งไหมฮะ
อื้อฮือ สวยมากค่ะคันนี้
เออแล้วก็กระทะล้อเห็นไหมกระทะล้อก็สวยเห็นไหมครับ
ใช่ค่ะดีไซน์เขาเรียบง่ายแต่แบบว้าวมากเลยค่ะ
เป็นลูกกังหันเนี่ยเออนะเนี่ยเห็นไหมประตูนะเปิดแยกจากกันเห็นไหมครับแล้วไม่มีเสากลางเนี่ยอย่างเงี้ยคือ
อ๋อ ทำให้รถดูกว้างขึ้นมากเลยนะคะ
ถ้าทำเป็นของจริงนะครับมัน มันจะมีปัญหาตรงความแข็งแรงของหลังคาเพราะมันไม่มีเสารับนะครับ
อื ม วัสดุคงต้องแข็งแรงมาก
ครับก็แข็งแรงเป็นพิเศษเลยนะครับแต่ว่า
โอ้โฮ ดูไฟ
ความสะดวกของการเข้าเอารถเจ๋งจริงๆครับและดูหน้าหน้าหน้ามันนะครับหน้ามันก็ดูดีนะครับ
โอ้โฮ ไฟ <chuckles> ค่ะ อา
ด้านข้างเห็นไหมเล่นเส้นสายเห็นไหม
ค่ะ
ตั้งแต่ ท้ายหลังคาจนถึงล้อเห็นไหมเป็นเส้นตรงเส้นเดียวเลย
อืมเขาใช้ทรงแบบเอาพวกเรขาคณิตนะคะมา
นะครับ เนี่ยนะครับมีมีลวดลายการออกแบบซึ่งซึ่ง
มาเล่น
ผมก็เชื่อว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเวลาทำจริงเพราะว่าของจริงทำไม่เหมือนนี้อาจจะอาจจะลำบากหน่อยนะครับโดยเฉพาะประตูเนี่ยนะครับ
ค่ะ อื้อฮือสวยมาก ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่น่าน่าใช้จริงครับประตูแบบนี้เห็นไหมฮะ
จริงค่ะอันนี้ โอ้ น่าขึ้นมากเลยค่ะ
เวลาคุณจะเข้าไปนั่งนะครับนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยมีรถแบบนี้โอ้โหเข้ารถนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับถึงอายุมากอย่างผมเนี่ยคงเข้าได้สะดวกกันนะครับ
น่าขึ้นไปนั่งมากเลย ค่ะ อา โอ้โฮ ดีมากเลยนะคะเนี่ย
แอลเอฟ แซด แอล นะครับ ของ
โอ้โฮ ไฟหน้า อื้อฮือสวยงามมาก
ญี่ปุ่นนะฮะรถหรูของญี่ปุ่นนะครับอีกคันหนึ่งอ้าวคันนี้จะดูคล้ายๆแบบคล้ายๆว่าทะลุทะลวงดุดันหน่อยครับเป็นผลงานของ
คันสุดท้ายแล้วนะคะ อุ๊ย ใช่ๆ
Mitsubishi นะครับ
โอ้โฮ น่ารักดีนะคะเนี่ย
ดี เอ็กซ์ Concept ก็คือเป็น กึ่งกึ่งรถตู้กึ่งกึ่งรถ
รถตู้นะคะ
เอส ยู วี ฮะคือ
โอ้โฮ ทรงน่ารักมาก
คือลุยได้นะฮะวิ่งในเมืองสำหรับใช้งาน
ค่ะ อา
ทำเป็นรถขนส่งขนของอะไรก็ได้นะ
อืม
หรือจะใช้เป็นรถแบบลุยก็ได้นะครับ
อื้อฮือ
ก็เป็นรถพลังไฟฟ้า
อ๋อ มีรูปปลั๊กไฟอยู่ข้างล่างด้วย
ล้วนๆเหมือนกันครับแต่ว่าก็ ยังไม่ได้ให้รายละเอียดเท่าไหร่นะครับก็บอกแต่เพียงว่าให้ให้ดู
ค่ะ อื้อฮือ
คือเขาทำมาให้ดูตัวถังไงเห็นไหม
เนี่ย เบาะหมุนได้
เบาะสามารถหมุนได้หันเข้าหาคู่หลังได้นะครับแล้วก็
ค่ะ
เก้าอี้แต่ละตัวนี่แยกกันแยกจากกันไม่ไม่ คู่หลังนี่เก้าอี้คู่หลังนี่ก็เหมือนกับคู่หน้าเลยคือตัวใครตัวมันนะครับ แล้วก็หน้าต่างรถก็
บ ดูบันไดขึ้นสูง
ดู ดูดูดีใช่ไหมดูแบบมันแหมดูลุยดีนะครับ
สูงเลยค่ะ มันดูแบบออกแนวน่ารักนะคะในสายตาจูน
แล้วก็ แล้วก็ประตูเปิดแยกจากกันเนี่ยนะครับซึ่งทำให้ให้เข้าออกรถได้ง่ายสะดวกมากเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ปัจจุบันเนี่ยรถตู้ที่ประตูแบบนี้ยังไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
ยังไม่เคยเห็นนะไม่
ยังไม่เคยเกิดขึ้นในตลาดรถยนต์นะคะ
ยังไม่ ไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นรถฝรั่งรถยุโรปรถอะไรก็ยังไม่มี
แต่ต่อไปอาจจะไม่แน่
ต่อไปมีนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ถ้าเจอรถแบบนี้นะฮะรับรองนะครับไม่ต้องห่วงว่าคนอายุมากเด็กหรืออะไรขึ้นเข้าเข้าเอารถเข้าได้สบายมากเลยนะครับ
ใช่พาไปได้สบายมากเลยนะคะโอ้โฮ
อืม
สวยงามจริง ๆ คันนี้ เป็นรถตู้อีกคันหนึ่งที่สวยมาก
จริงๆอย่างที่ว่านะครับคือรถประเภทนี้จะมีปัญหานิดนึงคือการเอาแบบส่วนหลังคา
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดกรณีที่รถคว่ำรถแรงต่างเนี่ยถ้าหลังคาทำให้แข็งแรงก็จะเป็นอันตรายแก่ผู้โดยสารนะครับ
อ๋อ ค่ะ อ่าจริงค่ะ ถูกต้องเลย
ครับ
อาก็จบไปแล้วนะคะ
ก็เป็นอันว่า สามตอนต่อเนื่องกันเราก็ไปดู
ใช่ค่ะกับงานแสดงรถยนต์ที่ต่างประเทศใช่ค่ะ
งานรถยนต์สามทวีปนะครับก็คือยุโรปสหรัฐอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นใกล้บ้านเรา
ใช่ค่ะ
ญี่ปุ่นนี่ก็เป็นงานที่ แสดงให้เห็นว่างาน แสดงรถยนต์ในโลกนี้ยังมีความสำคัญ
อืม
เมื่อจบงานแล้วเนี่ยนะครับผู้จัดงานเขาบอกว่า มีผู้เข้าชมงานเขาเนี่ยล้านกว่าคน
โอ้โฮ
ซึ่งถือว่าโอ้โห
เยอะมาก
มืดฟ้ามัวดินจริงๆนะแล้วผมดูรูปที่เขาถ่ายมาโอ้โหคนยืนเข้าคิวคิวเตรียมงานเยอะแยะเลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็แสดงว่ารถงานแสดงรถยนต์เนี่ยยังยังมีไปได้อีกนานนะฮะ
แล้ว น่าจะจัดขึ้นเป็นอีกหลายสิบปีเลยค่ะน้าชูคะ
ยังเป็นที่น่าสนใจ เพราะว่ามันเป็นโอกาสให้ผู้ใช้รถกับผู้ขายรถได้มาสื่อสารกัน
ใช่ค่ะก็คือเป็นเขาเรียกว่า
ได้มา
บี ทู บีใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็บี ทู ซี เดี๋ยวนี้ก็เอาบีทูซีเข้าไปผสมด้วย
บี ทู ซีด้วย ใช่ค่ะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยทำให้เราได้รู้จัก Trend เนาะ Trend ของรถในอนาคตด้วยนะคะว่าต่อไปรถตลาดที่จะมานำผลิตขายออกจริงๆเนี่ยในแต่ละทวีปนะคะจะเป็นออกมาในลักษณะแบบไหน
นะ ครับครับ นะถึงแม้รูปแบบของงานจะเปลี่ยนจากเดิมไปบ้างแต่โดยรวมแล้วเนี่ยความสำคัญของงานแต่ละรถยนต์ยังมีอยู่ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าในความคิดเห็นของนชูซึ่งเป็นบรรณาธิการฝ่ายต่างประเทศนิตยสารฟอร์มูล่าด้วยนะคะ
นะ นะ ครับ
ถ้าเกิดมองในแนวโน้มของประเทศไทยในด้านของยานยนต์เนี่ยในเรื่องของรถไฟฟ้านะชูมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
คือเราวันหนึ่งในอนาคตเนี่ยเราจะใช้รถไฟฟ้ากันทั้งหมดเลยนะแต่เพียงแต่ว่ามันจะ
ช้าหรือเร็วใช่ค่ะ
เร็วช้าแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเนื่องจากประเทศเราเนี่ยยังมีอุตสาหกรรมของ รถยนต์ที่ใช้ เครื่องยนต์สันดาปภายในอยู่เพราะฉะนั้นอยู่ๆจะเลิกจะทิ้งไปเลยก็อาจจะมีปัญหา
ใช่ค่ะ ค่อนข้างยากมากแล้วก็ด้วยสภาพของถนนด้วยนะคะ
ครับก็ก็ต้องแต่ว่าหนีไม่พ้นนะฮะวันหนึ่งข้างหน้าเราต้องเลิกใช้แล้วก็หันไปใช้รถไฟฟ้าทั้งหมดครับ
และทั้งหมดนี้นะคะคือภาพรวมนะคะของงานแสดงรถยนต์ต่างประเทศทั้งหมด สาม งานด้วยกันที่เราได้นำมาให้ชมกันนะคะแล้ว
ครับเราพาไปดูงานแสดงสำคัญของโลกสามรายการนะแล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่างานแสดงรถยนต์เนี่ยยังมีความสำคัญแล้วก็ยังอยู่ในความสนใจของผู้ใช้รถนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังคงมีกันไปอีกนานเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราอยากจะรู้ว่า
ใช่ค่ะ อืม
เทคโนโลยีของรถยนต์อนาคตของรถยนต์เนี่ยจะเป็นอะไรไม่มีอะไรที่ดีกว่าการไป
ชมการแสดงงานแสดงใช่ค่ะ
ชมงานมหกรรมยานยนต์เนี่ยนะครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณผู้ชมที่รับชมเรามาถึง
เราก็
สาม ตอนในวันนี้ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้า
คงจะลาไปในเวลานี้ครับแล้วก็พบกัน ในโอกาสหน้าครับ
ใช่ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
แอคซ่าประกันภัย เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป
All New Mitsubishi Triton เปลี่ยนยกเครื่อง ใหม่ยกคัน
ยิ่งรวมกันยิ่งมันระดับโลก ลีโอโซดา ผู้สนับสนุนการแข่งขันโมโต จี พี อย่างเป็นทางการ